นี้
ต้นนี้คือต้นแดงข้างหลังนี่นะครับกับอุ้ย
โอ๊ย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับรายการยักษ์เขียวนะครับ
ยักษ์เขียวค่ะ
เราอยู่กันที่สวนร้อยปีจุฬานะ
เช่นกันเช่นเดิม
แล้วเราก็เดินดูกันไปเรื่อยเลยเนาะน้องยาคิวเนาะแล้วก็มาเจอต้นไม้ที่น่าสนใจอีกนะเราก็จะชวนคุยกันมาเล่าให้กันฟังนะครับคือต้นนี้ต้นข้างหลังนี่นะครับกับอุ้ย
ใช่ค่ะ ค่ะ โอ๊ย
แต่ปุ๊บร่วงแต่ปุ๊บร่วงเปลือกร่อนนะมีต้นนี้มีต้นข้างหลังนี้นะครับอีก 2-3 ต้นตรงนี้ต้นนี้ด้วยนะ
ต้นนู้นด้วยค่ะ เอียงๆ
นะ
ต้นอะไรคะ อันนี้
ต้นนี้คือต้นแดง ต้นแดงเนี่ยเราได้ยินชื่อแดงกันมานานแล้วเนาะเพราะว่าใน
ใช่ ค่ะ ได้ยินบ่อยมากแบบมาก
จากอะไร
จากเวลา
น้ำหวาน
<laughs> น้ำแดงไม่ใช่
ต้นแดงเฮลซ์บลูบอย
<laughs> ไม่ใช่คนละต้น อันนี้ก็อะไรนะเวลาสร้างบ้านหรือเปล่า หรือเปล่าคะ
บางทีเราจะได้ยินชื่อไม้แดงในวงการก่อสร้างเนาะ
รวม
เอาไว้แบบปูพื้นบ้างอะไรบ้างอย่างเงี้ยใช่ไหมครับแต่ไม้แดงเนี่ยถ้าในงานก่อสร้างจริงถือว่าเป็นไม้ที่ราคาไม่แพงเนาะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ถือว่าไม้ถูกลงมานะครับเพราะว่ามันก็จะมีพวกสักพวกมะค่าพวกอะไรพวกนี้ที่มันแพงกว่านะ
ทำไมมีต้นแดงถึงถูกอะคะพี่ยักษ์เขียว
จริงๆแล้วไม้แดงเนี่ยมันราคาถูกคือเนื้อไม้มันออกสีแดงๆเนาะ
อืมค่ะ
นะครับแล้วก็พวกลายต่างๆมันสวยสู้ชนิดอื่นไม่ได้แล้วก็บางคนจะบอกว่าถ้าปูไม้แดงไปเนี่ยมันจะมีกลิ่นของไม้แดงมาแล้ว
อ๋อ อ๋ออันนี้ก็อ๋อค่ะ
เขาจะไม่ชอบกันอะไรเงี้ยบางทีก็จะเป็นแบบนั้นนะครับเราพบเห็นด้วยได้ทั่วไปนะจริงๆห้องเรียนเราอะ
คะ
พื้น
ห้องเรียนอ๋อพื้น
ห้องเรียนเราอะนอกจากไม่ตั้งใจเรียนเราไม่ได้ดูพื้นด้วยใช่ไหม
<laughs>
นะครับพื้นห้องเรียนเราก็ไม้แดง
อ๋อก็คือเจอพวกพื้นทั่วไปก็คือไม้แดงเนี่ยแหละใช่ไหมคะ
ใช่ใช่แ
อ๋อ ใครเห็นพื้นก็ว่าไม้แดงไว้ก่อน
ต่พื้น <laughs> แล้วแต่ที่แต่พื้น
<laughs>
ไม้แดงนี่นะ มันแพ้ส้นสูง
อ๋อ อ๋อเพราะว่าเขาไม่ค่อยทนหรือเปล่าคะ
ส้นเข็ม คือเวลาสาวๆใส่ส้นเข็มน้ำหนักมันจะลงรวมเป็นจุดเดียวว่า
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
แล้วเราจะเห็นแบบเป็นรอยปั๊มกลมๆกลมๆกลมๆอยู่บนเนื้อไม้เลยเนี่ยนะครับ
อ๋อ เลยเป็นสาเหตุที่เขาราคาไม่ค่อยสูงมากด้วยหรือเปล่าคะ
ก็อาจจะมีส่วนในเรื่องความแข็งของเนื้อไม้นั่นก็อีกส่วนหนึ่งนะครับ
อืมค่ะ
แต่ทีนี้ต้นแดงเราคงไม่ได้พูดกันเรื่องเนื้อไม้เรื่องการก่อสร้างแล้วเรามาพูดว่าถ้าจะปลูกจะใช้งานแล้วมันจะดีหรือมันไม่ดีนะ
ค่ะ <laughs> ค่ะ
ครับเราก็พูด background กันสักนิดหนึ่งไม้แดงเนี่ยขึ้นอยู่ในป่าอะไร
ค่ะ
ทาย เร็ว
เบญจพรรณค่ะ
เบญจพรรณ
<laughs> เบญจพรรณ
เบญจะแปลว่า
5
5,000ก็คือ
พัน
พัน <laughs> ตอนนี้คือพัน
5,000
ต้นไม้5ชนิด
อ๋อ
ต้นไม้5ชนิดที่เป็น index species เป็นดัชนีของป่าเบญจพรรณมี สัก
อ๋อก็อยู่ในหัวอยู่เหมือนกันแต่ว่า
แดง
แดงสักค่ะ
ประดู
ประดู่ค่ะ
ป่านะไม่ใช่ประดู่บ้านประดู่ป่า
แดงสักประดู่
มะค่าโมง
มะค่าโมงค่ะ
แล้วก็ชิงชัน
ชิงชันค่ะห้าต้น
นี่5อย่างนี้แปลว่าต้นแดงเนี่ยมีการกระจายพันธุ์อยู่ในป่าเบญจพรรณแล้วก็
อืมค่ะ
มันทนแล้งมันก็จะไปอยู่ในป่าเต็งรังได้ด้วย
อ๋อค่ะ
พวกนี้นะครับก็ถ้าดูตามธรรมชาติก็จะเจออยู่ตามเหล่านั้นนะครับสังเกตดูนะจะดูไงเป็นต้นแดงนะเปลือกลอกๆล่อนๆแบบนี้แล้วมันจะมีสีแดงๆ
อ๋อค่ะ ร่อนชัดมาก
ปนๆอยู่หน่อย นะครับแล้วใบนี้เป็นแบบนี้แดงนี่ไซเลียไซโลคาป้านะแต่เป็นวงเดียวกับวงถั่วนะฟาบาซีอีนะเป็นถั่วนะเพราะฉะนั้นใบเขาจะเป็นใบประกอบ
อ๋อค่ะ อ๋อค่ะ
แต่ใบประกอบใบใหญ่เดี๋ยวเรา
ใบใหญ่นะ
insert ให้ดูตรงนี้ใช่ไหมฮะเป็นใบประกอบใบใหญ่ๆลงมานะครับ
ใบใหญ่มากด้วย อ๋อค่ะ
นี่คือต้นแดงถามว่าเอามาปลูกกรุงเทพได้ไหมเนี่ยครับกรุงเทพ กลางกรุงเทพเลยนะครับสวน100 ปีปลูกได้สุขภาพดีโตได้ดี
แต่ว่าต้นเขาจะเอียงเอียงทุกต้นเลยมันเกี่ยวอะไรหรือเปล่าคะอ๋อไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยว อันนี้แล้วแต่
คือเขาแล้วแต่เขาโตเอง
การปลูกการค้ำยันอะไรอีกหลายปัจจัยแต่เนี่ยดูลักษณะของมันเนอะมันก็จะแบบเป็นต้นเดี่ยวๆสูงขึ้นไปแล้วเดี๋ยวก็เริ่มไปแตกกิ่งตรงข้างบนนะครับนั่นแปลว่าอะไร
อ๋อค่ะ อ๋อค่ะเขาจะเป็นเปลาตรง
ก็ไม่ถึงแดงนี่แบบเปาตรงอยู่ระดับหนึ่งเพราะว่าไม้ที่ใช้ในการก่อสร้างส่วนมากจะต้องเปาตรงใช่ไหมเพราะเขาตัดทำไม้กระดานน่ะ
มีความรู้ ค่ะ ค่ะ
ถ้าต้นมันเอียงไปเอียงมาต้นมันแตกกิ่งเยอะๆมันก็ทำไม่ได้ใช่ไหมครับต้นแดงนี่มันสูงได้ถึง30
ค่ะ
เมตรเลย
ถือว่าสูง
เห็นอย่างเงี้ยนะ สูงนะ
ถือว่าสูงค่ะ
30 เมตรนี่ตึกแบบ 8-9 ชั้นอะไรอย่างนี้เลยอ่ะอันนี้ก็เป็นสมบัติของต้นแดงนะฮะแล้วก็ถามว่ามันจะโตเร็วโตช้าอะไรไหมนะครับถ้าไม้อย่างเงี้ยแล้วมาได้น้ำได้สภาพแวดล้อมที่อุดมสมบูรณ์ไม่ช้าหรอก
อุดมสมบูรณ์อืมค่ะ
เดี๋ยวก็โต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 ขึ้นไปนะครับเพราะฉะนั้นฝากต้นแดงอีกต้นหนึ่งไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของทุกๆคนด้วยนะครับเป็นไม้ตระกูลถั่วปลูกแล้วดินก็ดี
ค่ะ สูงด้วย
นะ สูงด้วยนะครับเนื้อไม้สามารถเอาใช้งานได้ในอนาคตนะครับ
ก็ถ้าบ้านผุพังก็ต่อเติมได้
<laughs>
ก็เอาไป
เนี่ยแล้วใบมันข้างหลังเนี่ยนะครับมัน texture มันไม่ได้ละเอียดมากมันไม่ได้ยิบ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 ฟูฟูมากเนี่ยมันก็ยังเห็นเป็นใบๆยังคงให้ความสดชื่นให้ความร่มรื่นได้อยู่เหมือนกันนะครับนะ
ค่ะ ใช่ค่ะดูร่มรื่น ค่ะ
แต่ว่าสีเขาอ่ะไม่ได้เป็นสีเขียวเข้มสีเขาก็จะออกแบบเป็นเขียวธรรมดาอะไรเงี้ยนะครับประมาณนั้น
สบายตา ค่ะ
อ้าววันนี้เราไปกันเท่านี้แล้วเดี๋ยวพาไปดูต้นถัดไปน้องยักษ์คิ้วเล็งไว้แล้วใช่ไหมต้นต่อไปจะเอาต้นอะไร
ค่ะ อ่ะ เล็งมาแล้วค่ะอุบไว้ก่อน
เล็งไว้แล้วโอเค อุบไว้ก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ตอนหน้านะครับผมกับรายการ
ค่ะ ยักษ์เขียวค่ะ
ยักษ์เขียวนะครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ